เก้าแรงครึ่ง โอ้คักขนาด เขาเกียร์ครับถอยครับ มีเคล็ดลับในการถอย ให้เบิ้งเบิ้งท้ายให้บ่ เดี๋ยว เออว่างว่างอีหลี ว่างเลยนะ มือนั่นไปทิศใต้มือนี้สิไปทิศเหนือ นี่ <laughs> เอาละครับเกียร์สองแล้วครับ เบิ้งซ้ายแล้วครับเขาเบิ้งขวา โอ้นั่งกระบะ <laughs> มักเบิ้งก็ทายให้ผู้ชมเบิ้งแล้ว อีเกียร์สองมาเนี่ย เออ ก็เลี้ยวขวาบ่ แล้วครับ อี ที เก้าห้าครับ ลากอีกง มื่อนี้เราจะเอาเทเลอร์ไปลากเทเลอร์อีกทีหนึ่ง เอาเจ้าปะ เอาจะเอาเทเลอร์ไปลากเทเลอร์อีกทีหนึ่ง ได้โอกาสพอดีมาบ้าน ได้โอกาสถ่ายทำพอดี โอ้รถอ้อยทั้งหนา รถอ้อยเสียตัวน่ะ มือใหม่เห่อรถไถ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งกดติดตามให้ด้วยครับ ติดตามให้น้ำแหน่ก็ ใจชั่วโมงน้ำเพลิน ต้องไม่ไม่ดอก โอ้รถ รถเทรลเลอร์ ไปเลยเฮา โอ้รถเทรล นี่เขาจะเอา เกาแรงเทิงพร้อมเทรลเลอร์ ไปลาก อันนั้นครับ ไปลากเทรลเลอร์อีกคันหนึ่ง <laughs> จะเป็นรถพ่วงมาเนี่ยโอ้เป็นตะเบิงหลายเด้อ เออ เป็นรถพ่วง หาเบิ่งยากแล้วครับถนนดีๆ เอาขากล้องของเงาแท้เนี่ย ถนนใหม่ๆถนนกว้างๆขี่รถไถเข้าเมืองแล้วโอ้ยหาเบิ่งยากละผู้บา เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหลังกันได้ นี่ด้านหลังเขาขี่มาครับ มือใหม่รถไถ ฝากกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเนี่ยด้วยครับ พอได้ชั่วโมงน้ำเพลิน ขอบคุณทุกผู้ทุกคนแล้วครับ ทุกประเทศนะ ที่ติดตาม ช่องมือใหม่เห่อรถไถก็ได้ เออ พวกผมก็มีแต่อีที่ นี่เรากำลังหาเงินสิไปซื้อรุ่นใหม่ๆ แต่มีผู้เขามาชมหลายก็คงสิ ได้นะเพิ่นอยู่ สิไปใส่ เติมน้ำมันบ่ โอ้โหเขาปั๊มแล้วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งท้ายให้เด้อ ชะลอกัน เดี๋ยวไปเบื้องหลังฮะ อันว่างนี่ดีจังไป เดี๋ยวเรา ปรับขากล้องก่อน มีรถเก๋งคันหนึ่ง พอได้อยู่บ้าง พอได้อยู่เอาเลยเอาเลยจัด ให้สัญญาณมือแล้วอ่าเดี๋ยวขวาแล้วครับสัญญาณมือ มันเป็นผู้ใดโทรมาย่ำนี้ โอ้คนกำลังถ่ายทอดอยู่ไม่รับสายปฏิเสธก่อน เอาละครับ โอ้ เอาละครับ อ้าว
ร้อยหนึ่ง
มีคนโทรเข้ากัน